ทุกคนคุ้นกับที่นี่ไหม เนี่ย จะออกไปให้ดู เนี่ย คุ้นกับที่นี่ไหม ใช่เลย มันก็คือโรงงาน Poppy Playtime นั่นเอง แต่วันนี้เราไม่ได้มาหา แต่วันนี้เราไม่ได้มาเอาชีวิตรอดจากฮักกี้นะ เราจะมาหาฮักกี้ เราจะไปตามล่าฮักกี้นั่นเอง เราต้องไปหาฮักกี้ให้เจอ ตรงไหนเนี่ยอ๋อข้างบน เจอละ อันหนึ่ง เย้ ได้แล้ว ถ้ามันขึ้นมันก็ ถ้าเราเก็บได้มันก็จะขึ้น achievement นั่นเองนะ อยู่ไหน ตัวที่เราเก็บได้ นี่ หรือเปล่า ว้า นี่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  ถ้าเราเก็บตัวนั้นได้ มันก็จะกลายร่างเป็นตัวนั้นได้นั่นเองนะ แม่ ยูนิคอร์น นี่ยูนิคอร์นถือมือ โอเค แล้วก็มัน reset ได้ไหมเนี่ย reset ยังไง reset ไม่ได้เหรอ เราต้อง reset ในเกม เด็กทำไมเสียงตายมันเหมือนเสียงจามเลย นี่มีมือไอ้เพื่อน เพื่อนก็เจอเหมือนกันเหรอ นี่ มือยืดได้อ๋อ มันเป็นมือ อ๋อ มันเป็นมือเกาะ ไม่ใช่มือเพื่อเปิด ตรงนี้มีไหม ต้องสำรวจให้ดี ตรงนี้ไม่มี อยู่นะ อันมันเปลี่ยนไปนะ ไอ้รูปภาพตรงนี้มันเปลี่ยนไป ปกติมันจะเป็นป๊อปปี้ใช่ไหมฮะฮะนี่มันอามูกุหอ Among Us ดูสิ นี่ Among Us เป็นยังไง หาไม่เจอฮะมี A E I O U ด้วยเหรอ ผู้คุม เอา Among Us อยู่ไหน Among Us อยู่ไหนเอานี่ไง เอ้ Among Us ตืดตืดตืดใครเป็นฆาตกรก็ไม่รู้ ตรงนี้ เอ๊ะ ตาฝาดหรือเปล่า นี่มันเห็นอะไร ตืดตืดตืดมาตรงนี้ ตรงนี้ เอ๊ะ นี่ไง นี่ไง สีฟ้าฟ้าชึบชึบเก็บเก็บ อื้ออื้อเย้ ได้แล้ว ดูซิ อ๋อ เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็ง โอ้ยฮักกี้ ฮักกี้หนาวมากค่ะ เพื่อนเจอไหมเนี่ย เราไม่เจอสักอันเลยเนี่ย เพิ่งเข้ามาเล่น เฮ้ย เอา ขึ้นมาได้เฉย เอา เอา <laughs> ตรงนี้ เฟิบเฟิบเฟิบ มาตรงนี้ โอเค นี่ ไม้กวาด ไม่ใช่ไม้กวาดนี่มันคืออะไรไม่รู้ ปีศาจฮักกี้เหรอ เห็น achievement มันขึ้น เป็นปีศาจฮักกี้ อยู่ไหน อยากแปลงร่างดู นี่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  เย้ ทะลุด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ ถ้าเราแปลงร่างเป็นคน ถ้าเราแปลงร่างเป็นคนเราก็ต้องเดินมาใหม่ เพราะผมอยากใช้มือ เดี๋ยวแปลงร่างเป็น เอ๊กลับมาแล้ว ข้างบนต้นไม้สังเกตให้ดีเผื่อมีอะไร ไอ้นู่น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 เห็นไหม ตรงนู้น ฟืบ ฟืบ เกาะไป นี่นางฟ้า ใช่ไหม นางฟ้า ใช่ นางฟ้า เก็บดูซิ ดูซิมันเป็นยังไง นี่ไง ที่นางฟ้า เฮ้ เราต้อง reset ใหม่ เบะ ตรงนู้น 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 วิ่งไป วิ่งไป นี่กองไฟ ใช่เลยกองไฟ แน่นอนเลยกองไฟเนี่ย ใช่ด้วย โห ตัวนี้เท่ ฮักกี้หัวร้อน นี่ ฮักกี้กำลังโมโห เย้ เขาซอกมาได้ไงเนี่ย ลาลาลา ฮักกี้หัวร้อนกำลังไป เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เปิดประตู แต่มันเปิดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ สวัสดีเจ้าฮักกี้ ฮักกี้ นี่ อ๋อ นี่ข้างบน แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ๋อนี่ไงขึ้นได้ละ ปึ๊บ กระโดดกระโดดขึ้นขึ้น ขึ้นเอ๊ะ ไปไม่ได้อ๋อได้แล้วเย้ ตรงนี้ ได้มาแล้วอยู่ตัวไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้อ๋อนี่ไง นี่ แปลงร่างเลย นี่ฉันคือแมงมุมฮักกี้ฉันมีหลายตาและหลายมือ เฮ้ยที่มันฮักกี้แฮกเกอร์หรือเปล่ามันแฮกเกอร์เลย เราไปทางนี้ดีกว่า เอาทางนี้ปิด ทางนี้ปิด อ้าวนี่ไง ตรงนี้ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่มันป้าย ไม่ใช่ แต่เพื่อน เราไม่ต้องตกใจเราคือฮักกี้ตัวปลอม ลองว่ายน้ำดูสิ มีแถวนี้มีไหมเนี่ย แถวนี้ไม่เจอเลย เอา ผมเดินไปเหยียบอะไร ใต้น้ำเหรอ อ๋อนี่ไง ผมเดินไปเหยียบใต้น้ำ ต้องสังเกตใต้น้ำ มีไหม สังเกตใต้น้ำให้ดีๆ เอาพี่ เอามือมาทำไมแถวนี้มันไม่ต้องใช้มือก็ได้พี่ ไม่เจอ ที่ผมเงียบคือหาอยู่ ตรงนี้ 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 ประตูนี้อ้อเข้าได้ ปกติในเกมมันเข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ฟึบฟึบฟึบ ขึ้นไป ขึ้นไปไม่ได้อ้อขึ้นได้แล้ว นี่คือออปปี้สุดยักษ์โอ้โห นี่ออบบี้ยากจริงๆนะ ออบบี้ยากมาก ต้องใช้มือในการเกาะขึ้นไป โอเคงั้นแปลงร่างเป็นคนก่อน เราลองไปสำรวจข้างล่างดีไหม มาแล้วก็มา สิ ตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย ไปไม่ได้ แล้วก็ไปไม่ได้ ตรงนี้ฮักกี้มันจะออกมาใช่ไหม เจอฮักกี้ ฮักกี้ครับ มาตี มาตี คงไม่ออกมาใช่ไหม ฮักกี้คงจะใจดีนะ ฮักกี้ตัวนี้ไม่ใจดีแล้ว ฮักกี้มาตีผม ช่วยด้วยครับ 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 มาตีผม มาตีผม มันจะกินผมแล้ว มันจะกินผมแล้วอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ เกือบไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโดนแน่ อีกอย่างหนึ่ง อย่าไปล้อชื่อพ่อแม่มัน แถวนี้ก็จะมี เฮ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำ เจอซะแล้ว นี่ นี่เลย รังผึ้ง เย้ ได้แล้ว เราต้องสำรวจ สำรวจ เรา teleport ได้ไหมจริงๆ เนี่ย teleport มาตรงนี้ เอ๊ะ ฮักกี้ เอา มันไม้บรรทัดครูบาวดี้ดิ เก็บมาแล้ว ไม่ต้องแปลงร่างแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากเกิดเป็นคนใหม่ เสียเวลาจริงๆ โอเค วันนี้คลิปนานมาก วันนี้ผมจะอัดคลิปนานหน่อย ชึบ โอ้ แขนฮักกี้ แขนฮักกี้ โอเค ตรงนี้ บึ้น อ้าว มาทางนี้เหรอ ทางนี้ อ๋อ ทางมาทางนี้ โอเค แถวนี้น่าจะมีแล้วกัน ฟึบ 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 นี่ไง นี่ โอเค ฟึบ อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น เอ้ย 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 ไปดูคลิปมา ไปดูคลิปมา ผมนั้นไปดูคลิปมา เลยเชี่ยวชาญ มันเกาะไม่ได้ เอ้ย ไปเกาะเพื่อนทำไมเรา เพื่อนเขากระโดดอยู่นะ เย้ มาแล้ว ตรงนี้ ก็จะมีปืนอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ แล้วก็เก็บไป แล้วก็ตรงนู้น เพิ่งเห็น อันนี้ไม่ได้ไป อันนี้ไม่ได้ไปดูมานะ คืออันนั้นเพิ่งเห็น เนี่ย ดูตรงเนี้ย อันนี้เพิ่งเห็น แต่ไม่ได้ไปดูคลิปมาด้วย อันนี้เพิ่งเห็น โอเค เราต้องไปที่ฮักกี้ให้ได้ ใช่เราต้องไปที่ฮักกี้ทำไมมันวิ่งเร็ว อ๋อมันสไลด์ใช่ไหมว้าว้าเป๊ะเป๊ะแบะแบะแบะ ไปดูห่างหมดเลยเนี่ย เงี้ย ฮ่าเอ้าปกติมันจะมาท่อนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ย แปลกแฮะ ฮักกี้ เล่นกับเราดีๆไม่ได้หรือ นี่ ได้ไป เย้ ได้แล้ว ดูสิ นี่คือฮักกี้ สวัสดีฉันคือฮักกี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งชั่วร้าย ฮักกี้ชั่วร้าย ฉันจะกินทุกคนที่ขวางหน้า แล้วตรงนี้ล่ะมีไหมแถวเนี้ยเนี่ย น่าจะมีสักอัน นี่ไงข้างบนแปลงร่างเป็นคนก่อน โอเคกลับมาแล้ว นี่เราได้อันนี้มาแล้วมือ เฟิบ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  นี่ ปุ๊บ เย้ ได้แล้ว ตรงนี้ตรงนี้ ผิดผิดผิด เย้ไปเลยเยี่ยม แล้วก็เจอฮักกี้อยู่แถวนี้แล้วก็วิ่งไป ทำไมทางมันสั้นจังเลย นี่ นี่ จริงๆเราเกาะไปตรงนู้นก็ได้นะ <laughs> เกาะไม่ได้ เราตัวเตี้ยไป นู่นโดน นี่เราเกาะไปตรงนั้นก็ได้นะ แต่เราตัวเตี้ย ปึ๊บอะ เกาะไม่โดนงั้นเราไปธรรมดาดีกว่าไม่ต้องไปแบบเร่งรีบ โอเคมาแล้ว น้ำแน่น มาแล้ว ตรงนี้ก็จะมีป๊อปปี้อ้าว ป๊อปปี้หาย มีไหมแถวนี้ ไม่มีเลย ไม่มีเลย เห็นมาตั้งแต่ไกลเลยหนู โอ้ผมไปดูคลิปมาก็เลยเห็นมาแต่ไกล นี่ไม้กวาด โอเค เชิบเชิบเก็บไป โอเคคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ ไปหาฮักกี้ก่อนนะฮักกี้อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย ตั้งแต่เช้าแล้วนะหาไม่เจอ ฮักกี้อยู่ไหนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า